สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะมา ทำเมนูแตงไทยปั่นนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เด็กๆชอบทานกันมากเลยนะคะ แล้วก็ ตัวฟ้าเองเนี่ยก็ได้ไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็ไปเจอแตงไทยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบแตงไทยมันจะเหมือนเป็นฤดูกาลของเขานะคะ แตงไทยมันจะราคาแบบถูกมากโลแล้วแบบยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เออฟ้าก็เอ็มเด็กๆเขากินแตงไทยนี่นา เราน่าจะลองเอาแตงไทยนะคะ มาทำเป็นเมนูปั่นนะคะ แล้วก็ผสมในกลุ่มของโปรตีนลงไปนะคะ อาจจะเป็น อกไก่นะคะ หรือว่าไข่ต้มก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเสริมโปรตีนลงไปนะคะ ฟ้าก็เลยซื้อแตงไทยกลับมาเลยค่ะ สามลูกนะคะ ถ้าใครนะคะไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะปั่นเพื่อที่จะเก็บนะคะ เอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะคะ ก็ใช้วิธีปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ ราดน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้เขาทานได้เลยนะคะ ส่วนเมนูปั่นที่ฟ้าทำเนี่ยก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ลูกของท่านนะคะ ไม่ทานในกลุ่มโปรตีนนะคะ เช่นไม่ทานอกไก่ไม่ทานไข่ต้มไม่ทานแมลงอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาเมนูพวกนี้นะคะ ที่เขาไม่ทานเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในเมนูปั่นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าฟ้าทำยังไง วัตถุดิบที่เราจะใช้เลยนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ แตงไทยนะคะ สองน้ำผึ้งนะคะ สามในกลุ่มโปรตีนนะคะ วันนี้ฟ้าจะใช้เป็นไข่ต้มค่ะ เพราะว่าเด็กบ้านฟ้าไม่ค่อยจะทานไข่ต้มกันนะคะ แล้วก็พอดีฟ้ามีกล้วยน้ำว้านะคะ ที่ฟ้าลามาจากการไหว้พระนะคะ ก็อยากจะแบ่งเอามาใส่สักเล็กน้อยนะคะ พอที่จะเอาวิตามินนะคะ จะได้มีวิตามินที่หลากหลายค่ะ แล้วเราก็เอาทั้งหมดนะคะ ไปปอกเปลือกแบบนี้เลยค่ะ แตงไทยก็คือปอกเปลือกเอาเม็ดออกนะคะไข่ก็ต้มนะคะ แล้วก็ปอกเอาเปลือกออกค่ะ ฟ้ามีตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เป็นเกสรผึ้งนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มวิตามินนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็คือตัวนี้ใส่ก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็ใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ มันจะฝาดค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้วเราก็ไปปั่นกันเลยนะคะ ก็ทยอยเอาวัตถุดิบนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ ก็คือค่อยๆใส่นะคะ ส่วนบ้านไหนนะคะที่ ไม่ทานในกลุ่มของโปรตีนที่ฟ้าบอกนะคะ อกไก่ไข่ต้มเรามาใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ แต่บ้านไหนก็คืออยากให้ลูกแบบว่าทานแมลงนะคะ เราลองเอาเมนูปั่นพวกนี้นะคะ ไปราดบนตัวแมลงนะคะ บางทีบางบ้านนะคะ ก็ประสบความสำเร็จจากการฝึกกินแมลงโดยการใช้อาหารปั่นราดไปบนตัวแมลงนะคะ อันนี้คือฟ้าเป็นการเติมพวกวัตถุดิบลงไปนะคะ คือฟ้าใช้กระบวยในการตัก เพราะว่าฟ้าไม่อยากถือของมีคมนะคะ ออกอากาศนะคะ ก็เดี๋ยวกลัวว่าจะ คลิปจะไม่ผ่านนะคะ ก็ฟ้าก็ค่อยๆเติมไปนี้นะคะ ของบ้านไหนนะคะ ที่ใส่ไปแล้วปั่นไม่ไปนะคะ ในช่วงแรกก็คือให้ลองเติมน้ำต้มสุกลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะจืดนะคะอ่าโอเค ก็ค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะอ่าถูกปั่นจนหมดนะคะ ก็ถ้ายืนอยู่ที่หน้าเครื่องปั่นนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือจะได้กลิ่นของ แตงไทยนะคะ คือมันจะหอมมากนะคะ แตงไทยสุกเนี่ยมันจะหอมมากนะคะ ก็ คนยืนปั่นนี่ก็คือแบบกลืนน้ำลายตลอดเวลานะคะ จริงๆนี่คือคนก็ทานได้นะคะ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราเอามาทั้งหมดก็คือเป็นวัตถุดิบที่คนทานได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเกสรผึ้งนะคะฟ้าก็คือจะใส่ไปตอนปั่นเลยนะคะ ส่วน น้ำผึ้งนะคะ ก็ ไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าด้วยตัวแตงไทยนะคะ เขาก็คือจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ ฟ้าใส่ไปแบบหนึ่งกระบวยนะคะ คือจริงกระบวยนี้ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะคะ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ถึงหนึ่งกระบวยนะคะ เอาครึ่งกระบวยพอนะคะ เดี๋ยวใส่มากนะคะ หนึ่งหวานเกินไปนะคะ ก็ไม่ดีกับสุขภาพเด็กๆนะคะ แล้วก็สองนะคะ ถ้าทานน้ำผึ้งเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้ท้องเขาถ่ายได้นะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยคือ สำหรับบางคนก็เป็นยาระบายนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปั่นไปแบบนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาแล้วก็สีสันจะคล้ายกับแบบสังขยาใบเตยนะคะ แต่กลิ่นนี่คือจะเป็นกลิ่นแตงไทยนะคะ แล้วก็แบบหอมๆน้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะ ปั่นจนละเอียดหมดแล้วนะคะ ได้หน้าตามาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่า นวลเนียนแบบนี้เลยค่ะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วคือหอมมากนะคะ หอมจริงๆ อ้าว ฟ้าเพิ่มตรงนี้นิดนึงค่ะ แคลเซียมนะคะ ฟ้าก็ไม่ค่อยขาดนะคะ ก็อันนี้ฟ้าจะเติมไปก่อนนะคะ รอบหนึ่งนะคะ บางๆพอนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะไปเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ฟ้าเสิร์ฟให้เด็กๆทานในในกลุ่มของบรรดาคุณแม่ที่เขามีลูกหรือว่ากำลังให้นมนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไปเติมเอาตอนที่เสิร์ฟอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราใส่แบบว่าทุกๆทุกทุกกงได้ทานเหมือนกันนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สไตล์ฟ้านะคะ ก่อนให้ลูกทานอะไรนะ ชิมก่อนค่ะ อืม หอมค่ะ ชิมเลยค่ะ มันอร่อยมากค่ะ ทุกคนจริงๆ อร่อยจริงๆนะคะ รีบเก็บดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไม่ถึงเด็กๆนะคะ วิธีเก็บของฟ้านะคะ ก็คือฟ้าจะเก็บใส่กล่องอาหารนะคะ จะเป็นกล่องที่เราแบบซื้ออาหารมากินนะคะ ฟ้าก็จะล้างนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ฟ้าทำกลางวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะไปออกไปทำงานนะคะ แล้วก็ฟ้าจะกลับมาอีกทีตอนค่ำๆที่เด็กๆเขาตื่นแล้วนะคะ ในส่วนที่ฟ้าจะให้กลางคืนฟ้าก็จะไว้ในช่องข้างนอกนะคะ แต่ในส่วนที่มันเยอะมากเกินกว่าปริมาณที่เด็กๆเขาจะทานแล้วนะคะ ฟ้าก็จะเก็บใส่ช่องฟรีซไปเลยนะคะส่วนบ้านไหนที่มีเด็กๆน้อยนะคะ ไม่ไม่กี่ตัวนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ช่องทำชำน้ำแข็งนะคะ แบบแบบตัวอย่างของฟ้านะคะ แล้วก็บีออกมานะคะ แล้วก็ตั้งเอาไว้ในอุณหภูมิปกติรอจนเขาละลาย ไม่ต้องเอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟนะคะ พอละลายเป็นอุณหภูมิปกติแล้วก็เอาเสิร์ฟให้เด็กๆได้ตามปกติค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเสิร์ฟให้เด็กๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ฟ้ากลับมาแล้วนะคะ มาอัดคลิปต่อนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือฟ้าออกมาตั้งรออยู่ในอุณหภูมิปกติแล้วนะคะ ก็คนๆเขาหน่อยนะคะ พอเขาจะมีความข้นนะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ กะตามปริมาณที่ลูกเรานะคะ จะจะทานหมดนะคะ ฟ้าจริงๆฟ้าไม่อยากให้มันเหลือเยอะจนถึงเช้า เพราะว่าเรามีในกลุ่มของไข่นะคะ ซึ่งมันอาจจะ เน่าเสียได้นะคะ คืออยากจะให้กะปริมาณให้เขาทานแบบพอดีพอดีนะคะ ระหว่างเสิร์ฟนะคะ ถ้ากรงไหนที่เป็นตัวท้องนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ให้นมลูกอยู่นะคะ ฟ้าก็จะเติมแคลเซียมให้บางๆนะคะ แล้วก็ฟ้าจะโรยผลไม้อัดเม็ดนะคะ เป็นแบบท็อปปิ้งสวยๆนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นส่วนผสมนะคะ ถือว่าเป็นความสุขของคนเลี้ยงกันแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ คือจริงๆแล้วพวกเขาจะได้กลิ่นแตงไทยนะคะ ตั้งแต่ฟ้ายกถ้วยแล้วก็เปิดฝาออกมานะคะ ก็จะมารอกันอยู่หน้ากรงเต็มไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เขาก็แตงไทยไม่ได้มีตลอดนะคะ ปีนึงจะมีแตงไทยสักครั้งหนึ่งมั้งคะ มันก็เหมือนเป็นเมนูแปลกใหม่สำหรับเขานะคะ เด็กๆก็ให้ความสนใจกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาทานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้านะคะ ฟ้าจะมาเช็คผลงานนะคะ แล้วก็จะให้คะแนนว่า จากกรงที่ฟ้ามีทั้งหมดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทานหรือไม่ทานเหลือมากเหลือน้อยยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้เลยนะคะว่า เราจะให้คะแนนเมนูนี้เนี่ยเท่าไหร่ดีนะคะ โอเคค่ะ เช้ามาดูผลงานนะคะ ก็สภาพแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเกลี้ยงนะคะ หลายๆชามเกลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่จะเกลี้ยงนะคะ บาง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 กรงก็ไม่กินผลไม้อัดเม็ดนะคะ บางกรงก็คือจ่ายค่ากับข้าวมาให้แม่แล้วนะคะ เหรียญดำปีมาเลยนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะจะเกลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ ฟ้าถ่ายภาพรวมให้ดู ส่วนใหญ่ก็จะทานกันนะคะ ก็มีน้อยกรงมากเลยนะคะ แล้วที่ไม่ทานนะคะ แล้วก็จะมีหลายกรงเลยนะคะ ก็จ่ายค่ากับข้าวให้แม่มาเป็นก้อนดำๆนะคะ อืม ขอบคุณมากๆ รู้สึกหายเหนื่อยไปเลยค่ะ ท่านใดนะคะ รู้ที่ขึ้นเงินนะคะ กระซิบมาบอกฟ้าบ้างนะคะ ส่วนท่านที่อยากได้พิกัดซื้อวัตถุดิบตามที่ฟ้าใช้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วยังไงไปเจอกันที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า